กากลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวในกันเราเก กันเราเก
นักกีฬาลีลาศจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคว้าเหรียญทองได้สำเร็จในการแข่งขันประเภท standard ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ ลีลาศชิงชัยประเภท standard และลาตินอเมริกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี การแข่งขัน standard คลาส E Beginner ศิรชัชศรีพรหมจับคู่กับพัฒนันบุญญารักษ์คู่หมายเลข 4 จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคว้าเหรียญทองไปครองเหรียญเงิน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหรียญทองแดง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒทางด้านศิรชัชและพัฒนันบอกว่าความสำเร็จมาจากการฝึกซ้อมด้วยกันมานาน และได้ลงแข่งขันกีฬาภายในสถาบันอีกด้วย
ก็ฝึกซ้อมกันมา1 ปีเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเรียนข้างนอกด้วย แล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆในมหาลัยด้วยค่ะ ประมาณนี้
แล้วเป็นไงกีฬาลีลาศเนี่ยมันแพร่หลายมากยังไงบ้างในจุฬาลงกรณ์
ก็เหมือนแบบในจุฬาเริ่มมีการแข่งขันอะไรอย่างงี้มากขึ้นนะครับ มีประกวดแบบเฟชชี่เกมมีแบบจัดงานแข่งอะไรเงี้ยครับ แล้วคนก็เลยเห็นลีลาศมากขึ้น แล้วก็มันเป็นทีมที่แบบว่าใหญ่มากขึ้นนะครับ ก็เลยมีคนสนใจมากขึ้นในจุฬา
ยูโดที่โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญรอบชิงชนะเลิศรุ่นน้ำหนักมากกว่า 78 กิโลกรัมขึ้นไปบุคคลหญิง ทอนทันสัจเดชนักกีฬาทีมชาติเจ้าของเหรียญทองแดงกีฬาเอเชียนเกมปี 2014 จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ชนะไอรดาจันทร์สุขสวัสดิ์จากม.ธุรกิจบัณฑิตด้วยการจับทุ่มอีโป้ง ทอนทันสัจเดชคว้าเหรียญทองให้กับม.นอร์ทกรุงเทพ ยูโดน้ำหนักมากกว่า 81 กิโลกรัมแต่ไม่เกิน 90 กิโลกรัมชาย รอบชิงชนะเลิศนพชัยคชรัตน์ฝ่ายน้ำเงินจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ชนะอิปโป้ง กิติพงษ์หันตราถิน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นพชัยคชรัตน์ได้แชมป์ในรุ่นนี้ ส่วนกิติพงษ์ได้รองแชมป์ ว่ายน้ำชิงเหรียญทองวันแรก ภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ท่าผีเสื้อ 100 เมตรหญิง ภัทรวดีกิติยะ นักกีฬาทีมชาติไทยในช่องว่างที่ 4 จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ออกนำตั้งแต่ 50 เมตรแรก และรักษาตำแหน่งผู้นำแต่ขอบสระคนแรกทำเวลา 1 นาที 01.30 วินาทีคว้าเหรียญทอง พร้อมกับทำลายสถิติกีฬามหาวิทยาลัย เหรียญเงิน สุภัสสุตา สุนทรโชติของม.เกษตรศาสตร์ เวลา 1 นาที 02.81 วินาที เหรียญทองแดง สุธาสินีแป้นแก้ว จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ ธิติภูมิรุ่งปิติ รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี